เนมทำอะไรอยู่คะ ล้างจาน อันนี้ทำอะไรอยู่คะ เอาถุงเท้ามาใส่ทำถุงมือเหรอ เนมทำอะไรคะ เนม เนมทำอะไรอยู่คะ ฮะ ล้างชามเหรอ
ทำอะไรคะ อ๋อล้างชาม
ถ้าลูบไปลูบมานะ ดูทำดูทำ เก่งจังเลย เอาทำงานก่อนสิคะอย่ามัวแต่ดูทีวี เราล้างต่อสิคะ ล้างชามเหรอ ทำท่า